เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับนี่ก็มาอยู่กับผมครับ MANPES สองพันสิบหกหรือ MANPES สองศูนย์หกแล้ววันนี้ผมก็จะมาทำแมตช์ พิเศษนะฮะคือ จะเล่นเป็นทีมนี้ครับ วันนี้เราจะมาบุกสีบุรีรัมย์นะ ศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับจะไปบุกบุรีรัมย์ที่สนาม ไอโมบายสเตเดียมนะฮะโอเคไหม ใช่ไหมนะครับ ไม่รู้ นักเตะนี่ก็คือแก้แก้แล้วนะครับศรีสะเกษ เอฟ ซี พวกอะไรที่ยัง ไม่เล่นนี่คือยังไม่แก้นะฮะโอเค เพราะว่ารอชุดอยู่นะครับครับ ที่สนามไอโมบายสเตเดียมครับนี่ครับเป็น บรรยากาศนะสนาม โมบายสเตเดียมนะครับชุดนี้ครับ นักเตะก็เปลี่ยนเฉยๆครับเอาพอเหมือนนะฮะ เหมือนไม่เหมือนก็ตำหนินะครับได้นะครับไม่ว่ากัน ตอนนี้ครับนักเตะ เอาครับตอนนี้ ที่เราสองทีมลงสู่สนามแล้ว เมื่อกี้ลงเปิดเพลงนะฮะ นะครับเนี้ย ลงสนามแล้วครับนักเตะทั้งสองทีม นะครับ ลงความฟิตก่อนนะครับ มา เปิดระบบเสียงดังนะครับ อะไรไม่เหมือนก็ทำนี้ได้แบบนี้ เก็บเงินนะ มันไม่เหมือนก็ทำไม่เลย เลยนะครับใคร เนี่ย ก็ เริ่มจากอ่านี่ครับมาดูในชื่อก็ นะฮะอันนี้ครับเป็นนักเตะของ อ่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ครับเป็นรายชื่อของนักเตะศรีสะเกษ เอฟ ซี นะฮะโอเค จะมาเริ่มกันเลยนะครับ เอามือไปโกนะมัน นี่เป็น อ่า อะไรวะ แจ็คสันโคเอโยนะ จะเล่นมัน เรื่องของทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ ครับมันที่แจ็คสันโคเอโยให้โกซุกิ ศรีสะเกษ เอฟ ซี ผมไม่รู้จักเลยนะฮะ เล่นเฉยๆเป็นไปพอได้นะครับ จังหวะสตูดิโอดังกรึงเลยครับเมื่อกี้ ขออภัยนะครับ มาแล้วมันที่โอ้ยจักรพันธ์โอ้โหยังไงครับอ้าว ไล่ได้บอลครับ เอาตอนนี้ศรีสะเกษสี่บุกแล้วโอ้โหอีโกซุงกี ได้บอลอ้าวไปไล่กัน อ้าวโกสกี ควบคุมควบคุมบอลดีจังควบคุมบอลดีจังเอา ไงยังไง เอาศรีสะเกษแล้วไม่เข้าไม่ วุดวิดไปเลยครับศรีสะเกษสี่นะฮะนี่ครับเออว่าโกสกีโยไปหนึ่งสอง ซัดด้วยซ้ายนะครับเนี่ย โอ้โห วุดวิดไปนิดเดียวครับ ศรีสะเกษ เอฟซีต้องหมดวางครับ เกมบุกเกมรับนี้เขาเหนือกว่าเราเยอะนะ โอเค <coughs> มา เปิดยาวๆมาลูกนี้โอ้โหไม่ได้ครับ มาแล้วแต่ ต่อไป อ้าว อะไรครับกรรมการโอ้โหให้ฟาวครับ ใครไปทำฟาวครับกรกฎเลย นะจะใช่หรือไม่ใช่ไม่รู้อะ บุรีรัมย์ยังยังไม่แก้ฮะ แก้บางส่วนนะ ปั่นลูกดีแล้วอ้าว อะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เฮ้ยน่าจะเข้านะครับเนี่ย ดูนี่ฮะ เข้าไหมมา เฮ้ยเกียบเกียบนิดเดียวงั้นบักก็เยอะเชีย นะครับบักเยอะเกิน อ่ามันดีๆโอ้โหเอ้า ดูแล้วซีเกต ไปยิงไม่ ผ่านสิวรักเทพสูงเนินครับ โอ้ เซฟจริงๆครับ แม่ครับไม่เข้าสักลูกครับ เข้าคนนี้ครับสิวรักเทพ เปิดมุมมา แล้วเอาเข้าแล้วโอ้โห ไม่ได้ครับ ฉีบมาสั้นๆแต่ไปดันโกซุมกีครับ แต่ส่งทางโกซุมกีแทนครับเมื่อกี้เข้าไปกูเสีย สันโกโยอ่า ไปกดสามตัวอีกแล้ว มา แล้วโอ้โหยังไง ยังไงยังไง จะได้หรือไม่โอ้ยฟาวครับสโกโยจะ เตะลูกเด้งแล้ว แต่พี่ก็ขอไป อืม เซฟอยู่ยังเซฟอยู่ว่าประตู ของเรา ทำไมไม่วิ่งเอาบอลเอามาเนี่ย นะเอา ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้ไหม ไม่กรวิทย์ ใช่ ไม่ใช่ พูดผิด พูดผิด ดูผิดอ่าพูดผิดบัวรับกรวิทย์ นรวิน โอ้ยโดนบี ไม่ จะเสมอหรือเปล่า อ้าว เฮ้ยได้อยู่ ก็จบเกมไปแล้วนะครับโอ้โห ตอนนี้เสมอ จบครึ่งแรกไปแล้วตอนนี้เสมอกันที่ศูนย์ประตูศูนย์ครับเดี๋ยวเรา ไปดูไฮไลท์พร้อมของไฮไลท์ครึ่งหลัง ด้วยกันนะครับ อ๋อ นะครับบอลอยู่ที่ ทางด้านของศรีสะเกษอยู่ครับ เปิดไปหลังเปิดไปหน้าอยู่ครับ ที่จะถ่วงเวลาไปไหนครับ เอา ไม่ได้ครับเอาไหม เอ้ย โอ้โหไปลื่นนะฮะ ไปนะครับ ลืมกดดูว่าจะดู ว่าจะมีรีเพย์นะครับที่ไม่มี มาแล้วสับลาย เดี๋ยวขวาง เข้าบอลเอง ซัดไม่ได้ครับโอ้โห มาแล้วเอาเอาแล้วยังไง โอ้โห จบครึ่งแรกไปแล้วเออไปครับตีมันออกครับ โอเคครับโอเค อ่ามีหยิบของ เมื่อกี้ คนเยอะนะฮะ เออเดี๋ยวยาวมา มาแล้ว มาแล้ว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  มาแล้วยิง อ้าวยังติดศิวรักษ์เทพสูงเนินครับ โอ้โห เนี่ย แม่ช่างเหนียวจริงๆครับเสาวรักษ์เทพสูงเนินศิวรักษ์เทพสูงเนิน ไม่ใช่เสา ไม่ผ่านนะฮะ หรือว่ามองนะ โอ้ไม่โดนไม่โดนครับได้ คิวรักจะได้เปิดจากเส้นประตูครับก็เมื่อ ต่อเวลาโดนเดี๋ยวโดนจุดโทษนะครับ ต่อเวลาแล้วก็ แล้วก็ไปลุ้นจุดโทษเลยนะครับ จะพูดซ้ำทำไมเนี่ย มาแล้วดีจากสันโคโย โคโยโยเดี๋ยวผมขอ นักเตะสักครู่หนึ่งนะครับโอเค เบอร์สิบเบอร์สิบต้องเอาเป็น นี่นะ ลงแผนดูกัน มาแล้ว โอ้โหเลี้ยงงานเกินครับ เอาเขาเอาเจ้าขันคุยอครับ บูดบินไหมครับ ดีมันดีจักรพันธ์ จักรพันธ์ แล้วไอ้ดีนี่มา โอ้โหสับสับแล้วสับอีก สับแล้วแล้วโอ้โห สวรักเออขอสิบวรักเทศสุนเนอครับ แน่ นายบอล เราบอลอยู่ที่สุเชา ที่จักรพันธ์ อ้าว หรือจะ โอ้โหเสมอที่ศูนย์ประตูศูนย์ครับตอนนี้ทีม เป็นการ ต่อเวลานะฮะ ต่อเวลาเลยครับไม่ พูดมาตามเพลงนะ ไม่รออะไร มาแล้ว อ้าว โอ้โห อ่า ยังไง จะได้หรือไม่ จะได้ไหมจะได้ไหมสุเชา ที่โกซุมกีโอ้ย เลื่อน เลื่อนขวางทำไม นะครับมา มาแล้วมาแล้ว โอ้ยโกซุนคี อ้าวโอ้โหหมด แรงการต่อเวลาเสร็จแล้วนะครับเราต้องมาดูครึ่งหลังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือการยิงประตูเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับมา ลุ้นกันครับ เอ้ย งั้นเอ่อก็ต้องขอเป็นตัว คนนี้ดีกว่าครับ เขายังเป็นแกนหลักให้ เออเขาคงเป็นแกนหลักอยู่นะ กองหน้าก็ไม่เปลี่ยนเลย เอาเบอร์เจ็ดนะครับลง ทำหน้าที่แทนเบอร์สี่โอเค มา จะ ยิงเข้าหรือเสมอครับมาลุ้นกันนะ อีซีเกตดาวบุก บุกบุกแล้วตอนมา โอ้โหริมเส้นไม่ได้ครับ เขาจะเอาพันออก อ่าทางอ่าโล่งแล้วนะ ทำไมไม่เอาสิวลักสิวลักเทศลงไปวะ ดีใจเลยฮะ ที่ไม่รู้ตั้งแต่มันเพราะว่าความจำเต็มนะครับ เกี่ยวอะไรฮะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย อ้าว โอกาสยิงโอกาสยิงโอ้ยพลาดอีกแล้ว ฮะนัว เลียถ้ากลับไปเลี้ยงแล้วยิง โอ้โหบักเต็มเต็ม เลย ให้ได้ครับ ให้หมวดสกลไปติดซิวแล้วก่อนนะ จุดโทษครับไม่ต้องพูดนะตรงนี้ครับเอ้า ไม่จุดโทษเลยนะ นะครับ ฝันเป็นจริงครับต่อเอ่อเวลามาสำเร็จก็จุดโทษนะครับ แต่จริงดิโก้ลุยซาโตโอ้โหหนึ่งต่อศูนย์ครับ สวยมาก เดี๋ยวเรายิงตรงกลางครับ ซิวรักเจ้าบ้านพุ่งผิดนะฮะ แล้วทีเดียวจะ รักษาหรือเปล่าแล้วแน่ครับ ใครอ่ะ โอ้โหซิวรักบอกงงเลยครับ มาแล้ว มาแล้วโอ้โหยังเอา จริง โอ้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับแม่ครับขอไปครับ อ้าวเขาก็ยิงพลาดเหมือนกันไม่เป็นไร จริงเรียบร้อยครับ โกซุงกิ ยิงเรียบร้อยครับ ยิงเงี้ยวแล้วจบเกมครับศรีสะเกษ เอฟ ซี แพ้ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป ในการแข่งจุดโทษนะฮะรอบสุดท้าย แล้วเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะไป สกอร์ นะฮะโอ้โห แม่เสียใจเลยครับ สารู้กันมาฮะ แล้วก็อุ่น โอ้เสียใจ นี่ไม่ได้ดูอะไรอะไรครับขออภัยครับ ก็จบแล้วครับกับ การ ดวล คู่แมตช์ระหว่าง วนเออครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของศรีสะเกษ เอฟ ซี ก็จบแล้วครับ โอ้ เป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชนะไปถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะฮะ วันนี้ MANPES2016 ก็ขอตัวลา ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้ว